คลิปนี้พรจะพามาเพาะเมล็ดพันธุ์อีกแล้ว อันนี้เป็นรุ่นที่3นะคะที่เรา เพาะนะคะ รุ่นที่2ของพรไม่ได้ทำคลิปให้ดูเนาะ เพราะว่ามันก็เป็นการเพาะซ้ำๆนั่นแหละนะคะ แต่อันเนี้ยทำไมต้องทำมันมีสาเหตุเนาะ มันมีที่มาพรจะเล่าให้ฟังเนาะ อุปกรณ์ก่อนเนาะ เป็นถาดสำหรับรองตะกร้าตอนเราหยอดเมล็ดเสร็จแล้วนะคะ ส่วนนี้ อันนี้เป็นขวดที่เราเจาะรูไว้สำหรับรดน้ำนะคะ หลังจากที่เราหยอดเมล็ดเสร็จแล้วนะคะ เราใช้บนรถไม่ได้เนาะ เราต้องใช้ ถ้าเรามีฟอกกี้ก็ใช้ฟอกกี้นะ แต่ครูบอลไม่มีนะครูบอลก็เลยดัดแปลงนะคะ โดยใช้วัสดุเหลือใช้มาเจาะรู ขวดน้ำดื่มนะคะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปแบบนี้นะคะ วัสดุที่ใช้ก่อนแล้วกันนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ แต่คำว่าเหมือนเดิมครูพรหมายถึงคนที่เคยเข้ามาดูประจำคำว่าเหมือนเดิมเขารู้แล้วคืออะไร แต่สำหรับคนที่มาดูใหม่ เจ้าของช่องนะจะต้องบอกนะคะ คนมาดูใหม่เขาไม่รู้หรอกว่าเหมือนเดิมคืออะไรเขาไม่รู้ ดังนั้นครูพรก็จะเริ่มจากกอไก่นะ ก็คือนี่นะคะ วัสดุในการเพาะของครูพรใช้อะไรบ้างนะคะ1แกลบนะคะ 2ขลุ่ยมะพร้าว3ดินปลูกนะคะ อัตราส่วนยังไงนะคะ มองด้วยตาปุ๊บก็จะเห็นนะคะ อันนี้ครูพรใช้นี่นะคะ ใช้ตะกร้านี้ตวงนะคะ2ส่วนเท่ากัน2ส่วนเท่ากันนะคะ อันนี้ดินปลูกควรใช้ครึ่งส่วนนะ ก็คือใช้อันนี้แหละคำว่าส่วน เต็มเนี้ยหรือไม่เต็มก็แล้วแต่แต่ต้องเท่ากัน คือสมมุติว่าแกบ ครึ่งตะกร้าสมมตินะ ก็นับเป็น1ส่วน ตักอีกครึ่งตะกร้าก็นับเป็น2ส่วน แต่ครูพรใส่เต็มเนาะ ก็คือ2ตะกร้า2ตะกร้าตะกร้านี้นะตะกร้าขนมจีนเนาะ แล้วอันนี้ ครึ่งตะกร้าเนาะ อันนี้จะใส่น้อยสุดเนาะ โอเค อันนี้คืออัตราส่วนของวัสดุเพาะของครูพรเนาะ แล้วก็ที่เพาะล่ะนี่เลยค่ะ ตะกร้าขนมจีนนะคะ ไม่ต้องไปซื้อหาให้เปลืองตังเนาะ ก็มีอะไรก็ใช้อันนั้นแหละนะคะ นี่นะคะ ทำไมถึงมีสีนี่เลยค่ะ สีเพราะว่าเมล็ดพันธุ์เรามี4ชนิดนั่นเองนะคะ นี่แหละนะคะ จะเพาะอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีนี่ผักกาดหอมอิตาลี Green Cos Red Coron แล้วก็ Red Oak มันมีที่มาที่ไป ทำไมต้องทำคลิปเนาะ ปกติรุ่นที่2ครูพรก็ไม่ทำคลิปหรอกนะคะ ก็เพาะธรรมดานี่แหละ แล้วก็ปลูกวนไปนะคะ ทีละเล็กทีละน้อยวนวนวนไปเดี๋ยวจะได้ ถ้าเราหยุดปลูก เอ้ย หยุดเพาะเมื่อไหร่นะ เราจะไม่มีผักกิน ดังนั้น เราต้องทำแบบนี้วนไปวนไปเรื่อยๆ อย่าขี้เกียจเนาะ โอเค ที่มาทำไมถึงต้องทำคลิปนี่เลยค่ะ ก็คือ Red Oak เนี่ย เราเพาะคราวที่ผ่านมามันไม่งอกทุกคน ครูพรก็เลยจำเป็นต้อง ต้องซื้อเมล็ดพันธุ์ใหม่ใช่ไหมคะ แล้วก็นี่อีกอันหนึ่งนะคะ อันนี้คือ เราปลูกครั้งแรกทุกคน ผักกาดหอมอิตาลีครูพร ไปเข้ากรุงเทพเนาะไปพอดีหลานซื้อมาอุ๊ยอร่อยจังเลยอะมันคือผักอะไรก็ถามคนขายโอเคก็เลยไปซื้อซ้ำซื้อมากินอีกนะคะ ถ้ามีปลาเผาเมื่อไหร่ควรจะไปซื้อนี่มากินทันทีก็เลยชอบมากก็เลยเนี่ยเป็นการปลูกครั้งแรกของสวนเรานะผักกาดหอมอิตาลีนะคะปกติควรจะชอบกิน ผักกาดแก้วก็คือสลัดนั่นแหละอยู่ตระกูลสลัดเหมือนกัน มันก็จะกรอบๆนะผักกาดแก้วเนาะ โอเคนะกลับมาที่ นี่นะครูวันจะเล่าให้ฟังอีกอันหนึ่งเปลี่ยน ที่ซื้อเมล็ดพันธุ์นะอันนี้ซื้อมาจาก TikTok นะคะ TikTok เพราะอะไรเพราะว่า TikTok นี่เหมือนแบบมันจะมีช่วงโปรของเขาอะเนาะถ้าใครดู TikTok พอดีให้หลานสั่งนะคะครูพรไม่ได้นี่เองหรอกเพราะครูพรไม่ค่อยจะไฮเทคโนโลยีเท่าไหร่นะคะนี่เราเปลี่ยนบริษัทนะคะทุกคน นี่เห็นไหม ธรรมชาติฟาร์ม นี่จากจังหวัดลำปางเชียวนะคะ นี่นะคะก่อนหน้านี้ใช้ของอะไรนี่เลยค่ะก่อนหน้านี้เจียไต เราใช้เจียไตประจำอันนี้ไม่ได้โฆษณานะไม่ได้โฆษณาอันนี้ทำคลิปเพื่อที่จะเผื่อบางคนจะทำตามอะไรอย่างนี้นะคะเนี่ยเห็นไหม อันนี้เป็นเจียไตนะแต่ราคาเท่ากันนะคะทุกคนเนาะอันนี้นะ25 บาท เนี่ยเห็นไหม25 บาทเห็นไหมคะเนี่ย25 บาทนะคะอันนี้ก็เช่นกันนะคะ25 บาทเช่นกันนะคะ จำนวนเมล็ดเป็นยังไงบ้างอันนี้ของเขา630ถึง700แต่ละชนิดไม่เหมือนกันนะอันนี้เฉพาะผักกาดหอมนะคะแต่ถ้าเป็นกรีนโอ๊กนะก็180ถึง200นะคะอันนี้ก็200อันนี้ก็200นะคะ โดยเฉลี่ย200นะแต่อันเนี้ยเยอะเยอะนะอันนี้หลายเมล็ดเนาะแต่เทียบกับอันนี้นะคะราคาเท่ากันเนาะ อันนี้500เมล็ดนะคะประมาณนะ500เมล็ดเนี่ยก็ลองเปลี่ยนดูนะลองเปลี่ยนดูไม่แน่ใจนะผลจะออกมายังไงอ่ะลองดูแล้วกันเนาะไม่ลองไม่รู้โอเคครูพรก็จะผสมส่วนผสมแล้วเด้อ ผสม นี่นะคะ ส่วนผสมของครูพรนะตวงมาแล้วถูกไหม เราตวงมาแล้วเราก็ ทำการผสมเลยนะคะ ก็เอาทุกอย่างผสมกันเลยโดย แกบไม่จำเป็นต้องหมักนะคะแกบไม่จำเป็นต้องแกบใหม่แกบเก่าไม่ต้องนะคะเราก็รวมกันเลยนะคะรวมกันแล้วก็นี่เลยนะคะผสมกันไปเลยนะ นี่เลยนะคะบางคนอาจจะสงสัยในใจนะว่าเอ๊ะเอาทำไมถึงใส่ ดินปลูกน้อยจังนู่นนี่นั่นนะจะบอกให้ว่าเวลาเราเพาะเมล็ดพันธุ์เนาะ มันเมล็ดพันธุ์มันต้องการความโปร่งมากเลยนะคะมากๆเลยนะ ดังนั้นนะเราจำเป็นต้องผสมดินให้น้อยที่สุดนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนาะอีกอย่างหนึ่งก็เวลามีดินเนี่ย รากเขา จะยาวมากควรสังเกตดู จะยาวแล้วก็รากเขาจะ ค่อนข้างที่แบบเยอะอะรากเยอะนะคะรากเยอะไม่อยากให้มันเยอะเกินนะคะเพราะว่า ระหว่างที่อยู่ในตะกร้าเพาะนี่มันช่วงเวลาสั้นๆเนาะ สั้นๆดังนั้นนะ จริงๆแล้วเราเพาะใส่แกลบอย่างเดียวยังได้นะคะแต่ไม่เอาดีกว่านะคะสงสาร <laughs> สงสารตั้ง3วันนะคะ บางครั้งก็4วันนะคะ บางครั้งก็4วันงอกนะบางผักบางชนิดก็3วันนะคะโดยเฉลี่ยก็ประมาณ3วันนั่นแหละ นี่นะควรก็จะ ผสมประมาณนี้มันจะมองไม่เห็นดินก็ไม่เป็นไรนะคะไม่ต้องตกใจนะคะ วัสดุปลูกเนี่ยเราจะให้โปร่งที่สุดนะคะ แล้วก็ถ่ายเทน้ำได้ดีที่สุดนะคะ อันนี้คือเทคนิคอยู่ตรงนี้นะคะเคล็ดลับอยู่ตรงนี้นะ สำหรับมือใหม่เนาะสำหรับมือใหม่ คนที่เขาปลูกเป็นเขาก็รู้อยู่แล้วแหละเนาะ โอเคควรก็เรียบร้อยนะคะก็หลังจากนั้นนะเราก็ นี่เลยนะคะใส่ตะกร้าปลูกเลยนะคะควรก็ มีผัก4ชนิดควรก็เอามา4ตะกร้าถูกไหม แต่เราไม่จำเป็นต้องใส่เต็มนะคะ เพราะว่ามันจะอยู่ในตะกร้าเนี่ยเมล็ดจะอยู่ในตะกร้าแค่ ยังไงก็ไม่เกิน5วันนะคะเราต้องถอนออกแล้วก็เอาไปย้ายไปใส่ ถาดหลุมอยู่ดีนะคะมันจะอยู่นี่ประมาณ 3-4 วันเท่านั้นดังนั้นไม่ต้องเยอะนะคะเนี่ยเห็นไหมถ้าดูจากด้านข้าง ประมาณครึ่งหนึ่งนะคะประมาณครึ่งหนึ่งนี่ นี่โอเคไหมคะ ครบเตรียมเมล็ดแล้วนะทุกคนแต่ว่าควรไม่ได้นับนะคะประมาณด้วยสายตานะคะอย่างละ30ต้นโดยประมาณนะคะ โรยเมล็ดก่อนเลย นี่ ก็จะค่อยๆค่อยๆนี่นะคะค่อยๆโรยให้อย่าถี่มากเกินไปนะคะ อย่าถี่มากเกินไป อาจจะมองไม่เห็นเพราะว่าเม็ดเขาเล็กมาก เมล็ดเขาเล็กมากเดี๋ยวควรจะซูมนะคะซูม ใกล้ๆเนาะจะได้เห็นเมล็ดนะคะ พอนิดเดียวนะคะเพราะว่าเราจะเป็นรุ่นๆนั่นเองเดี๋ยวมันจะกินไม่ทันนะ ก็เลยพอนิดเดียวพอไม่ต้องเยอะ ประมาณอาทิตย์ถัดไปก็เพาะใหม่เพาะไปเรื่อยๆแบบนี้นะ ห่างกันประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ เผลอไม่ได้นะถ้าเผลอปุ๊บไม่มีกินทันทีเลยนะ เผลอไม่ได้ต้องอย่าทิ้งช่วงห่างมาก หมดแล้วแค่นี้เองนะคะ แต่เม็ดเล็กๆทุกคน <laughs> หยิบยากมาก อันนี้เราก็เผื่อบางทีบางเมล็ดอาจจะไม่งอกเนาะดังนั้นเราก็เผื่อไว้นะโอเค ขั้นตอนต่อมาเราทำไงเราก็เอา วัสดุนะคะที่ผสมไว้เมื่อกี้นะคะก็โรยทับ บางๆ ที่ปิดหน้าแล้วเราก็ เอา ที่รองตะกร้ามานะคะเพราะว่ากันไม่ให้ น้ำไหลออกเนาะน้ำจะได้ไม่ไหลนองนะคะนี่ เตรียมตะกร้า เราก็รดน้ำเลยถ้าใครมีฟอกกี้ก็ใช้ฟอกกี้เด้อ แล้วค่อยรดอีกรอบหนึ่งนะคะ รอให้น้ำซึมก่อนพอน้ำซึมแล้วเนาะแล้วเราก็ ลดต่ออีกนะคะรอให้เขาซึมนิดนึงเพราะว่ามันเป็นรดน้ำครั้งแรกเนาะมันยังวัสดุมันยังแห้งสนิทอยู่เนาะ แล้วเราก็รดต่อนะ ช่ำๆเลยนะ เดี๋ยวน้ำเขาก็ไหลออกเองเพราะตะกร้านี้มันห่างมากนะ มันเป็นตะกร้าขนมจีนเนาะห่างมากไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวว่ามันจะ น้ำขังไม่ต้องกลัว น้ำมันไหลลงไปตรงที่รองนี่เรียบร้อยเนาะโอเค หลังจากที่รดน้ำเสร็จแล้ววันแรกอย่างนี้นะคะวันแรกวันที่2ที่3จนกว่าจะงอกแล้วก็วางไว้ในที่มืดๆเนาะในที่มืดๆเพราะอะไรเพราะว่ามันจะเป็นการเร่งการงอกด้วยนะคะ งอกออกมาได้สักประมาณ1เซนนะประมาณ1เซนหรือ น้อยกว่านั้นนะก็สามารถที่จะเอาออกไปใต้หลังคาตรงที่มีสแลนปิด แล้วก็แสงแดด ลำไรนะแค่ลำไรนะแดดจัดไม่ได้นะคะเหี่ยวตายเลยนะคะ